สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ปูจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำจิ้มสุกี้เอาไว้กินกันนะคะ ก็วิธีทำนะคะ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยจ้ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มสุกี้กินกันนะคะ วันนี้ปูอยากกินสุกี้นะคะ อยากกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้ำจิ้มสุกี้ของปูหมดนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาทำน้ำจิ้มสุกี้กินกันเนาะ ก็อุปกรณ์ที่ปูมีก็จะเป็น ซอสพริกนะคะ น้ำตาลงาคั่วนะคะ อันนี้น้ำมันงานะคะ แล้วก็เป็นเต้าหู้ยี้ น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำส้มสายชู น้ำปลานะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำต้มสุกนะ แล้วก็มีกระเทียมดอง น้ำนิดหน่อยนะคะ กระเทียมดองแล้วก็น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ นะคะ แล้วก็จะมี กระเทียมแล้วก็พริกเนี่ย แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใส่กี่เม็ดนะ แต่ว่าปูใส่ไปแค่2เม็ดนะคะ เพราะว่าปูกลัวแฟนเผ็ดเนาะ เพราะแฟนเขาจะกินด้วย นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาทุกอย่างไปปั่นยกเว้นงากับน้ำมันงานะคะ ที่ไม่ต้องเอาไปปั่นเนาะ เพราะว่าจะเอาไว้ใส่ทีหลังหลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ ส่วนอันอื่นนี่เราเอาไปปั่นกันเลยค่ะ ปริมาณของส่วนผสมทั้งหมดที่ปูทำก็ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะเอาซอสพริกใส่ไปเลยนะคะ น้ำตาล น้ำปลา น้ำต้มสุกนะคะ ใส่เข้าไป น้ำส้มสายชูใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็เต้าหู้ยี้ ใส่เข้าไปคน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  เกลือนะคะ พริกแล้วก็กระเทียม ใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวปูจะไปใส่เพิ่มในถ้วยเอา แล้วก็เป็นกระเทียมดองใส่เข้าไปค่ะ ยกเว้นน้ำมันงากับงาคั่วนะ ไม่ต้องใส่นะคะ เอาไว้ใส่ตอนท้ายนะ ยกเว้นงา น้ำมันงากับงาคั่วนะคะ ไม่ต้องเอาไปใส่ไปปั่นนะ เราจะมาใส่ทีหลังหลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ โอเค เรามาปั่นกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ปูก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเคี่ยวกันเลยค่ะ โอเค ตั้งหม้อนะคะ แล้วเราก็เอาซอสที่เราปั่นเทใส่หม้อไปเลยนะคะ เคี่ยวไฟอ่อนนะคะ จนมันเดือดเนาะ นี่นะคะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวพอเดือดแล้วเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ถ้าใครชอบที่จะใส่ผงชูรสก็ใส่ได้นะคะ ใส่ไปสักครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ แต่ปูไม่ได้ใส่นะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มันก็เดือดปุดๆๆแล้วนะ ก็ค่อยๆคนไปค่ะ หลังจากนี้พอเดือดได้ที่เราก็ปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยมาใส่งาขาวกับน้ำมันงาอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ปูก็พอแล้วนะคะ คือเดือดได้ที่ละ ปูก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะ ปูก็ทิ้งให้จนเย็นแล้วนะ เดี๋ยวปูขยับนิดนึงก่อน โอเค นี่นะคะ ตอนนี้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวปูก็จะมาเอา น้ำมันงาใส่เข้าไปนะคะ อันนี้น้ำมันงาเนาะ ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยงาคั่วนะคะ งาขาวคั่วนะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ อย่าให้มันเหลือติดเสียดาย นี่ คนนะคะ ให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวปูจะเทใส่ภาชนะเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาน้ำจิ้มสุกี้ที่เราทำกันวันนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงสำหรับเอาไว้ใส่น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ก็จะต้องมีพริก มีกระเทียม มีผักชีซอยนะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนมะนาวนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็สามารถเติมมะนาวลงไปได้นะคะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยอันนี้แล้วแต่ชอบจ้า วันนี้ปูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปูด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูนะคะ ไปก่อนละจ้า น้ำจิ้มทำเองนะ วันนี้ลองชิมก่อน
จิ้มสุกี้เหรอ
อร่อยจังเลย
น้ำจิ้มอร่อยที่สุด
เอ้ยดังใช่ค่ะ
รส
แล้วมันก็เอาแก้วเดียวกับหนูนะ
บอกแล้วน้ำมันเนี่ยรส อันนี้ดู
แอนดี้หนู
ฮะ